เรียนเชิญทั้งสองท่านคู่บุญคู่บารมีนะครับ น้องพีทกับน้องแก้มบุ๋มถวายเครื่องราชสักการะพร้อมกันนะครับ ทั้งสองท่าน ถวายเครื่องราชสักการะพร้อมกันณบัดนี้ ครับจากนั้น เรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนครับ เรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืน กระผมจะ มีคำบอกนะครับ ก่อนที่ประธานในพิธีจะได้ประกาศ ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทั้งหมด ตรง ครับ จากนั้นคุณกันตพรหานพานิชน้องพีท จะได้ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสประกาศความจงรักภักดีณบัดนี้
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่เวียนมาบรรจบอีกคำลบหนึ่งในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพระพุทธเจ้า นายกันตพร หาญพาณิชย์ กรรมการบริหารและประธานบริหารฝ่ายการตลาด บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัด มหาชน พร้อมด้วยคณะข้าราชการ ศิลปิน ดารา นักร้อง นักแสดง พ่อค้า และประชาชนที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรให้มีความสุขสวัสดิ์มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างพอเพียงและยั่งยืน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชาแห่งสมเด็จพระบรมนกชนาถ ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชาและสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง แก่ประเทศชาติ ทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกข์ภัย ให้สามารถผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ พระเมตตาอาทรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เปรียบเสมือนแสงประทีปที่ส่องสว่าง และให้ความอบอุ่นกลางดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าประสบนิกร ในสุภวาระดิถีอันเป็นมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันมีคณะสงฆ์วัดคันธาราม คณะข้าราชการ ศิลปิน ดารา นักร้อง นักแสดง พ่อค้า ประชาชน และสาธุชนทุกหมู่เหล่า ต่างมีกุศลสมานฉันท์พร้อมใจกันจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทจำนวน 74 รูป จัดถวายเทียนพรรษาประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดบันดาลดลถวายพระพรชัยยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญ ล่มฉัตรปกเกล้าเหล่าประสบนิกร ตราบจิรัฐิติกาลเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทั้งหมดตรง ขอพระองค์ทรงพระเจริญอยู่ยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป ใช่ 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 พักเชิญนั่งครับ ขอท่านสังเกตนะครับ ในงานอื่นๆจะมีเพลงสรรเสริญพระบารมีจบเดียวแต่วันนี้สองจบ สะท้อนให้เห็นว่าพวกเราจงรักภักดีเทิดไท้เดชะพระบารมีปกเกล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแน่วแน่มั่นคงยั่งยืนตลอดกาลและตลอดไปสองจบ สุดยอดแล้วนะครับ จากนี้ไปอนุสารอาจารย์จะนำเราเข้าพิธีสมาทานศีลครับ